ตลนำตลปัตถวายพระสงฆ์ ศาสนพิธีกรนำกล่าวคำสมาทานศีล รับศีลห้าพร้อมกัน ศาสนาพิธีกรเนาะเอาพิธีกรนั่นแหละเอามกทายกนั่นแหละเนาะ นำกล่าวถวายกฐินสามัคคีพวกเราทุกท่านทุกคนก็เป็นเจ้าภาพด้วยกันหมด เราก็กล่าวตามเนาะเพื่อความชัดเจนเพื่อความพร้อมเพรียงเนาะถ้าต่างคนต่างกล่าวมันก็จะไม่ ไม่พร้อมเพรียงกันไม่ชัดเจนฉันก็อาศัย ผู้เป็น มัคคณายกหรือว่าศาสนพิธีกรเป็นผู้นำพิธีการ ในการบำเพ็ญบุญทอดกฐินสามัคคีในการครั้งนี้เนาะต่อไปก็คิดว่าสมควรเสียเวลาเนาะขอขอเจริญพรเนาะ
คุณแม่สำลีผู้หาร ประธานในพิธีทอดผ้ากฐินสามัคคีในปีนี้ได้กรุณาเป็นประธานบุญ เรียนผู้บูชาพระรัตนตรัยขอเชิญครับขอให้ทุกท่านได้อยู่ในอาการเงียบนะครับ
เลยเนาะลุกเลยที่เป็นเจ้าภาพ
เชิญคุณแม่ชูตระกูลพรหมพันใจผู้สร้างตลปัตถวาย
ให้อยู่ไกลอยู่เนาะ อ่าบนไปยังเอามาไกลๆ
ประธานจากคุณเตี้ย ที่ว่าสร้างตลปัตถวายพระพุทธเจ้า ญาติทำให้สะดวกญาติเลยนะครับ
อืม อ่า
ตาลปัตรนะครับตาลปัตร ผมยกมาแล้วนะครับถวาย
ผ้าไว้ก่อนเนาะผ้าไว้ก่อน ผ้าทีหลัง ตลปัดถวาย รับไปเป็นน้ำแน่นอนที่ได้แล้ว สร้างบาตรทำบุญก็ อย่าอดอย่าอยากเด้อให้เขาปลาอาหารไหลมาเทมาเต็มอยู่ตลอด อย่าต่ำกว่าคนจะจนกว่าใครเนาะ สาธุสาธุ ต่อไปก็นำกล่าว
อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
โอกาส พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง ขอเจริญพร ญาติโยม ตั้งสติ ตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี ตั้งไว้ที่ ใจ เราจะแสดง ตนเป็นอุบาสก เป็นพุทธมามกะ ถือพระรัตนตรัย ถือศีล เข้าไปอยู่ ไปเก็บไว้ ในใจ เอาไปไว้ใช้ เอาไปไว้ดูแล เอาไปไว้รักษา เพื่อ ให้เกิด ความสุข เพื่อให้เกิดโภคทรัพย์ เพื่อให้เกิดไปสู่เส้นทางแห่งพระนิพพาน นะโมตัสสะภะคะวะพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ไกลจากกิเลส
ผู้ไกลจากกิเลส
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ถึงหลักธรรมคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ ดีแล้ว ขอนอบน้อม ถึงพระอริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ถือเอาพระพุทธเจ้า
ถือเอาพระพุทธเจ้า
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ถือเอาพระธรรม
ถือเอาพระธรรม
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
สังฆังสรณังคัจฉา มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ถือเอาพระสงฆ์
ถือเอาพระสงฆ์
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ในครั้งที่สอง
แม้ครั้งที่สอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ถือเอาพระพุทธเจ้า
ถือเอาพระพุทธเจ้า
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แม้ครั้งที่สอง
แม้ครั้งที่สอง
ข้าพเจ้า ถือเอาพระธรรม เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ทุติยัมปิสังฆปทาสีเล นิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายทั้งปวงนะครับทั้งหลายทั้งปวงในปีนี้ ว่านะโมพร้อมกันหลังจากนั้นกล่าวตามทุกคำให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนสมกับที่เราได้มีการเตรียมการนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ว่าตามผมนะครับ อิมังพันเต สะปริวารัง กะทินะจีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง ปะทินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กะทินัง อัฏฐะละตุง อัมหาตัง ทีฆะตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ